ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งงัวนะครับงัวงามบ้านบุญทันครับ งัวพ่อเมืองนะครับ อยู่บ้านบุญทัน ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครับ ตามผมมาเลยครับ
ว่า
ครับสวัสดีครับพ่อ มื้อนี้ผม สิมาเบิ่งขอเบิ่งงัวพ่อไหมครับ
เออมาเบิ่งรถมามาเอามาใกล้ๆมันเห็นแจ้งซะหั่น
หยิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะงัวว่างัวงาม
โอ้ท้องไข่เลยเว้ยน้อย กินยาอะไร อืม
นี่ครับงัวพ่อเมืองครับ อยู่บ้านบุญทันนี่แหละครับ ท้องแล้วบ่ครับนี่พ่อ
อืม
งัวท้องแล้วบ่ครับ
อ่า
นะ ตัวนี้ท้องไปจักเดือนแล้วครับนี่
บ้านได้นี่ดอกว่าไรตัวนี้
งัวน้อยบ่ครับ
ที่ว่าไว้
ซื้อมาหลายปานใดครับนี่ครับ
สามหมื่น
สามหมื่น
แพงอยู่ว่าตัวท่านมีหลังว่าสามหมื่นพอแพงอยู่
โอ้สามหมื่นบ่ครับนี่
ธรรมดามันเคยซื้อมากกับท่านนี่สองหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
ช่วงนี้งัวแพงขึ้นมา
บาทนี่แพงบาทนี่แหละเงินสามหมื่น
อืม ซื้อมาโดนแล้วบ่ครับ
เอาสองหมื่นนี่
สองมื้อ
อ่า
อ้าวหัวแต่ซื้อมาตัวนี้ไหม
เมื่อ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 ตัวมาบางความพันขายแล้วครูมันครูตัวนี้พันขายเลย
โอ้ผม
ขายคู่ขายคู่ตัวนี้ออกนะ
ผมมาเมื่อมันคนละตัวตัวนี้นะ
สองตัวมันเป็นเนื้อแดงเลย
โอ้ขายไปแล้ว
อ่า
โอ้ขายออกเรื่อยบ่ครับ
เมื่อแม่นั่นขายสี่หมื่นเอ็ด
ตัวที่ก้อนหน้านั้นนะ
เออคู่ตัวนั้นละ แต่ว่าตัวบ้านมีลูกตัวนั้น มีตัวตัวเดียวนะแต่บ้านมีลูกก็ขายสี่หมื่นเอ็ด
ว่าว่าจักเดือนแล้วครับนี่
เดี๋ยวเลยไปซื้อตัวนี้สามหมื่นโอ้แพงแพงแพง
อ่าสามหมื่นเนาะตัวนี้เนาะ
แพง
สูงสูงเท่าใดเนี่ย
ว่าจะบนโคก
โอ้งามงามงาม
มันคนเบิ่งเจ้าของมันจะตื่นอยู่ดอกแต่ว่าจับได้บ่คือเขาหันที่โดน จับได้บ่ได้คือเขา
ว่าของว่าจักเดือนแล้วครับพ่อ
ฮะ
ว่าจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ว่าซ้ำนี่บ่
แม่น ปีไป
ซ้ำนี่นี่บ่บ่ถึงขับหรอกครับบ่ถึงปีมันสิใหญ่กว่านี้ แต่ว่างัวซ้ำนี่เด้อพอสิคาดว่าให้เบิ่งว่างัวซ้ำลักษณะซ้ำนี่นี่ แปดเก้า เดือนถึงสิบเดือนเก้าเดือนนี่เก้าเดือนนี่ก็เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละนี่แหละ
อืม
หันปีมันสิใหญ่กว่านี้ มันสิได้น้อง
อ่าตัว ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
เอ้าบ่เบิ่งดูมันติล่ะ
สิบเดือน
พุ่นแล้วพุ่นแล้วดูมันน่ะมันรูปพุ่นแล้วพุ่นน่ะ งัวใหญ่ดูกมัน
อืม
อันนี้มันก็ งัวน้อยมันเลยใหญ่ซ่า ปีใหญ่กว่านี้งัวมันจะปี เบิ่ง นี่หยังนี่นม
ตัว ตัวนี้ซื้อมาหลายปานใดพ่อ
ซื้อมาได้หน่อยสองหมื่นเจ็ด
เลี้ยงเลี้ยงแต่น้อยเลยบ่ครับ
เออสองหมื่นเจ็ดได้หน่อย น้อยกว่านี้อยู่
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ตอนนี้เขามาให้ราคาเลยครับเนี่ย
คือเมื่อนั้นก็ห้อย ผมว่ามีทองที่เขา ญาตินี่ล่ะ ว่าญาติแพงแพงอีหลีว่ามีทองสิว่าไง
คันแม่นตั้งราคาไว้บ่ครับนี่เปิดราคาบ่
เอ้ยว่า เขาบ่ให้ โอ้มันสิหกหมื่น
เขามาให้หกหมื่น
นะ แม่นอยู่
ซื้อมาสองหมื่นเจ็ดนะครับนี่ครับตัวนี้เขามาให้หกหมื่นแล้วบ่ขาย
แต่ว่าเขาก็สิเขาก็สิให้เราวาง ห้าหมื่นกว่านี่แหละแต่ว่า คาดว่าพ่อตั้งแต่มันห้องหกหมื่นก็ได้
แต่ว่าบ่ขายมาพ่อ
ขายจังได๋ยายถ้าเบิ่งลูกบ่ซั่น
ให้มัน ให้มันหกหมื่นผมสิซื้อนะ
มันยังอีกสองเดือนนึงหำ
ว่าสองเดือนจะคลอดแล้วบ่นี่
มันก็เดือนเฮาก็ทันว่าอยู่บ่ล่ะ
ให้ผมซะไปนี่หกหมื่นผมสิเอารถนี่
เออ
บ่ต้องให้
ท่านว่าอยู่มันกับท่านดูกับปีใหม่เนี่ย
บ่ต้องให้ฮอดเขาดอกนี่
มกรากุมภาเนี่ยกุมภาสองเดือนครับ
อืม อีกสองเดือนคลอดนะครับตัวนี้
เนี่ย อืม นี่
ชื่อว่าหยังครับพ่อนี่
ฮะ
ชื่อว่าหยังครับ
ป่านเนี่ย มันเป็นป่านนะเอิ้นนี่ป่าน
อืม อีปานเนาะ
เออเอิ้นนี่ป่าน
อีกสองเดือนคลอดมาครับ
เอ้ากุมภาอะไรเป็นตัวไรไปรอด
โอ้อ้วนดีครับ
นั่น หามาคือกันครับว่า หาเขาว่าหำ
อืม
เขาว่านี่น้อยๆมันคือคืออีนี่เบิ้งเบิ้งขาด้วยครับ
ตัวนี้ซื้อมา
เบิ้งขาด้วยบ่ล่ะ
สามหมื่นเนาะ
ขาไงเออซื้อมาสามหมื่น
แข้งขาใหญ่ครับนี่ครับ
ที่สิบเก้า อ่าเชื่อมา
มา
ที่สิบเก้า อย่าติงอย่าติงอย่าติง
เบิ่งหางมัน ซื้อมาสองมือป่ะพ่อ
ฮะ
ซื้อมาได้สองมือป่ะ
อ๋อที่สิบเก้าว่าหันเด้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
บ่ โอ้แสดงว่าผมมารอบนั้นบ่แม่นบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้
บ่มื้อตัวมาเบิ่งเบิ่งว่าน่ะพ่อบ้านขาย
บ่
เออยังอยู่มื้อรุ่นมาพ่อได้ขายทีนี้นั่นก็เอาตัวนี้ตัวนี้
อืม
สองตัวแล้วค่อยพ่อแสนหนึ่งอ่ะ
นี่ครับเบิ่ง เบิ่งบ่
อ่าง้อตัวก็พ่อขายกับตัวนี้เขาให้แสนหนึ่งแต่ว่ายายแล้วเขาให้แสนสอง
อืมเลยบ่ได้กัน
บาทเราไปจะขาย ถ้าเบิ่งลูกมันเฮา เบิ่งลูกมัน จะใครเบิ่งลูกมันเท่า
ว่าเพิ่นยังบ่เปิดราคานะครับนี่ครับ
เออ
เขามาให้หกหมื่นบ่ขาย
เลี้ยงมา
มาเบิ่งให้แหน่ซั่นดอก เขาว่าเขามันก็
เสียหลายบ่ได้ดอกนายห้อย
เออเขามันก็ยาวแล้วนะมันก็
เดี๋ยวอั่น
อืม
<laughs> มันตีหาแต่แนวซื้อของเราแหล้ว
แม่น แม่ก็ทั้งเสียบ่เสียเนาะมาตั๋วเอางัวกูบ่ เลี้ยงมันก็เขาก็กลายก็เป็นตามีแล้ว
เพราะ เทิงเทิงพ่ออยากเปลี่ยนมันว่ามัน
มันเป็นลามบ่ได้
ซ่อมมาโดนแล้วมันบ่เป็นหยังเสียเวลา
อืม
ไว้หายไปก็ซื้อออกมาก็ได้คือเก่าหั่นล่ะอืม
อีนี่ก็บ่ทันโดนดอกก็ใหญ่ดอกนี่เดือนห้านี่ใหญ่เลยล่ะเนี่ย
อืมมันว่าโค้งไงคือกัน
นี่บ่พ่อนี่บ่พ่อครับ
เออนั่นล่ะพ่ออีปานน่ะ
เออเราพ่อก็ถึงพ่อล่ะเขาว่า
ที่แรกผสมอันนั้นได้ดาว
นี่ครับ
เขา
ผสมอันพันธุ์ซาลาเล่
พ่อสาวปาน
มันบ่ติดว่าเนี่ยพันธุ์ซาลาเล่
บ่เอา
ข้าวสมหลายปานใดครับนี่
แปดพุ่น แปดร้อย
อ๋อแปดร้อยเนาะ
สองเที่ยมันจะได้แปดร้อย
บ่แพงดอก หมอมาทางไหนครับ
หมอที่บ้านอำเภอเฮาแหม
หมอที่อยู่อำเภอนี่บ่ครับ
จ้า
โอ้อาบน้ำก็ละเพื่อกันได้แล้ว
เซิงที่แรกก็ เจ็ดร้อยก็
อืม
เสียฟรี บัดมาเซิงให้อีกรอบสองก็ยังเอาเงินอีกแหมเอา
รอบแรกบ่ติด
บ่ติดพันซะละเล่
โอ้
บัดบ่ติดมาสมอีกแปดร้อยบาทตัวนี้
เป็นพันห้า
พันห้า เอ้าพันห้า
เดี๋ยวอีกอีกสองเดือนเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อลูกมัน
เออ สองเดือนละ
จะมาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอยู่
เดือนกุมภาไล่มาแล้ว
หญ้าหวานอิสราเอลครับ งัวมักขนาดเลย ครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายนะครับสำหรับผู้ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสวัสดีครับ